น้อยคนจะรู้เก้าข้อจะได้จากการสวดมนต์ใครที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอนต้องฟัง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ การสวดมนต์หรือสวดพระปริตรเป็นประจำ ย่อมส่งผลดีหลายประการ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวันย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้ความเป็นสิริมงคล บางครั้ง เราสวดเองบางครั้งเป็นผู้ฟัง จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตของเรา เช่นบทสวดมงคลสูตร จะทำให้เราเข้าใจเรื่องมงคลในพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิต จนประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเรา ธรรมะจะเป็นที่พึ่งของเราได้ก็ต่อเมื่อ เรานำมาใช้ ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่ปฏิบัติตามธรรมะก็ไม่เกิดผล มนุษย์ทุกคนต้องการที่พึ่งแต่ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น ให้ทำความรู้สึกว่า เรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวล สงบระงับลงไปความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดในตอนนี้เอง สอง ได้รักษาตนจากโรคภัย เช่นบทโพชฌงค์ที่มีประวัติในการรักษาคนป่วย เช่นรักษาความเครียด ทำให้เราเกิดความสบายใจ เมื่อใจเราเป็นกุศลเพียงแค่การสวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาล หากเรา ทำดีมากพอ ความดีก็จะตอบสนองเราเองโดยไม่มีเงื่อนไข การสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน อย่ารอให้มีทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรม หรืออย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วจึงนิมนต์พระมาสวดโพชฌงค์ให้ฟังเพื่อหายป่วย เพราะอาจจะเป็นการฟังครั้งสุดท้ายของเรา ทั้งที่รู้สึกดีและเสียดาย เพราะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้มากเพียงพอ เมื่อกรรมส่งผล เราจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถ้ามีกุศลสั่งสมไว้ ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆต่างไปได้ ถึงจะบาดเจ็บบ้างก็ไม่ถึงตาย ยังมีใจให้เหลือไว้นึกถึงการสวดมนต์ สาม ได้ปลอดภัยจากศัตรู การสวดมนต์มีอานิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ เช่น สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ในสมัยที่เดินธุดงค์ในป่า อยู่ในเขตดงพญาไฟ ป่าสมัยนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา ในช่วงนั้นท่านมิได้ศึกษาคาถาอาคมใดเลย นอกจากภาวนาคำว่า พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะเดินไปที่ใดแห่งใด ท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้เป็นที่พึ่งตลอดเวลา เพื่อเป็นคาถาป้องกันภัย วันหนึ่งหลังจากได้รับการถวายอาหารแล้ว ได้มีชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อว่านายผล ได้เข้ามาสนทนากับท่าน นายผลเป็นผู้มีวิชาอาคม และมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาของตนกับพระภิกษุที่เดินมาปักกลดณบริเวณนี้เป็นประจำ นายผลเล่าด้วยความสงสัยว่า เขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายท่านทุกคืน โดยทำอยู่หลายวัน ตลอดจนปลุกภูตผีวิญญาณเข้ามาทำร้าย เพื่อต้องการทดสอบว่า ท่านจะมีวิชาอาคมแก่กล้าขนาดไหน ที่จะสามารถต่อสู้กับอำนาจคุณไสยของเขาได้หรือไม่ ไม่ได้หวังจะทำร้ายให้ถึงตาย แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลย ท่านจึงบอกว่า ตัวท่านเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์คาถาใดๆ เพียงแต่ก่อนจะจำวัดทุกคืนก็จะสวดคำว่า พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว ก็จะแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็จำวัดนอนตามปกติ นายผลได้ฟังดังนั้น จึงได้บอกท่านว่า วันนี้อยากจะทดสอบวิชาอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านจะสามารถป้องกันภัยได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาเสื่อมกันแน่ และขอร้องท่านว่าจงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ รับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอย่างแน่นอน สมเด็จก็ตอบตกลงว่าคืนนี้จะไม่สวดมนต์ ครั้นถึงเวลาพลบค่ำ ท่านก็นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้รับปากไว้ เมื่อท่านนอนหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อปรากฏว่า ได้ยินเสียงกลักๆขึ้นมา จึงได้จุดเทียนส่องดู พบตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าขา กำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้กับตัวท่านมาก ท่านรู้สึกตกใจ แต่ด้วยสัญชาตญาณจึงท่องบทสวดมนต์อย่างที่เคยสวด เป็นเวลานานแค่ไหนไม่ทราบ เสียงกลักๆและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไป จากนั้นท่านจึงได้จำวัดนอนตามปกติ ในวันรุ่งขึ้นนายผลก็มาหาท่าน และได้ยอมรับว่า บัดนี้ตัวเขาเชื่อแล้วว่า อำนาจเวทมนต์คาถาใดๆ มิอาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจการสวดมนต์ภาวนาของท่าน นี่คืออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย สี่ ได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้น นอกจากจะมีความจำดีแล้วยังแสดงว่า มีการบริหารหน่วยความจำในสมอง ได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดความเครียดหรือความกังวล เราก็จะผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์บ้าง เดินจงกรมบ้าง หามุมสงบ เพื่อนั่งสมาธิบ้าง จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมา แทนการสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าเพื่อระบายความเครียด การได้บริหารสมองอย่างเป็นระบบและถูกวิธี จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทุกข์เกิดที่ใจต้องดับที่ใจ ไม่ใช่หาทางเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ความเครียดเกิดจากจิต ก็ต้องหาทางบริหารจิตให้ถูกวิธี ไม่ใช่หาทางออกด้วยการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ การสวดมนต์ภาวนาจึงเป็น positive thinking คือการคิดในทางบวก คิดหาทางออก คิดหาในทางที่ดี ในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เพ้อฝันโดยไม่มีจุดหมาย เมื่อคิดดีพูดดีทำดี ในขณะนั้นย่อมเกิดผลดีต่อจิตโดยตรง ห้า ได้บำเพ็ญภาวนา เมื่อเราทำวัดทุกเช้าเย็น และสวดมนต์ทุกวัน เป็นการสวดยกย่องความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นการชำระจิตให้สงบไปในตัวได้ ด้วยสติสัมปชัญญะ ขณะสวดใจก็อยู่กับบทสวดมนต์ เป็นวิธีทำใจให้สงบอีกแบบหนึ่ง เมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิ ย่อมเกิดบุญที่แท้จริง คือเป็นทาน คือได้ธรรมทาน ได้อาโหสิกรรม ให้อภัยคนอื่นเป็นศีล คือการควบคุมกาย วาจา ด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรัย เป็นภาวนา คือสวดมนต์น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ไม่ให้หลงลืม ให้มีสติอยู่กับบทสวด เมื่อจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่อง เมื่อนั้นย่อมเกิดปิติเกิดความสุข ขณะนั้นต่อมเอนไซม์จะหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมา นอกจากนี้เมื่อจบการสวดมนต์แต่ละครั้ง เรายังได้เจริญภาวนาแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ด้วยการอธิษฐานจิตขอให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อย่าได้เบียดเบียนกันเลย เมื่อทำเป็นประจำจะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเราเสมอ ทำให้เราตั้งมั่นอยู่กับการทำความดี ขณะเดียวกันก็เป็นการถอยห่างจากความชั่วไปเรื่อยๆ หก ได้ศึกษาธรรมะ การสวดมนต์เป็นการศึกษาภาษาบาลีไปในตัว ธรรมะบางข้อเราเข้าใจรู้ได้จากบทสวดมนต์ เป็นการเจริญปัญญาบารมี การสวดมนต์เป็นประจำจนรู้ความหมาย ย่อมจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้น เพราะบางบทสวด สวดได้แต่ไม่เข้าใจความหมาย พอรู้ว่าแปลอย่างนี้ ความหมายอย่างนี้ ยิ่งเกิดความสุขใจมากขึ้น มีกำลังใจในการสวดมนต์ และเมื่อสวดกันเป็นหมู่คณะด้วยความพร้อมเพรียงกัน เสียงก็จะดังก้องกังวานนุ่มนวล ชวนให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วย เทวดาได้ยินก็ชื่นชม แม้พรหมได้ยินก็สรรเสริญ เจ็ด ได้ลดละความชั่ว เป็นการทบทวนตักเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลา เป็นพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตนว่า เราประพฤติตนสมควรแก่การกราบไหว้แล้วหรือยัง เหมาะสมแก่การรับสักการะจากชาวบ้านแล้วหรือยัง ชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตัวเองว่า เราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยัง เราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยัง ถ้าเราแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอก แต่ไม่สร้างที่พึ่งภายในสุดท้าย เราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตเลย สอนให้เรารู้จักฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพราะความภาคเพียรพยายาม พุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตนเอง แสวงหาโชคด้วยตนเอง ไม่ต้องคอยวาสนาหรือโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนเพื่อขอในสิ่งที่ปรารถนา แต่เป็นการสวดเพื่อประกาศความดี และอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เพื่อให้เรารู้ว่า หากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอน ย่อมได้ประสบสิ่งที่ดี มากกว่าสิ่งที่ตั้งความปรารถนาไว้ เป็นความอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริง แปด ได้ส่งเสริมความสามัคคี การสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธ เมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่เป็นคณะ ยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธ ในการระลึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อได้สวดมนต์พร้อมเพรียงกัน เสียงสวดมนต์ย่อมมีพลัง คนที่ฟังก็อยากเข้ามาสวดด้วย เสียงที่สวดประสานกันย่อมเกิดความไพเราะจับใจ เกิดปิติและความสุขดังพุทธดำรัสว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำความสุขมาให้ เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพรียงกันทั้งกาย ทั้งใจสามัคคี เมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม หากแตกความสามัคคีกันเมื่อใด ย่อมมีแต่ความแตกแยกไม่มีความเจริญ ไม่มีความสุข เก้า ได้สร้างบารมีให้กับตัวเอง การทำวัดสวดมนต์ ได้ส่งผลดีต่อหลายคนที่กำลังกลุ้มใจหาทางออกไม่เจอ หรือกำลังทุกข์หนักเรื่องใดก็ตาม เมื่อจิตเราสงบเป็นกุศล ไม่คิดอาฆาตเบียดเบียนใคร คิดแต่สิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม สวดมนต์และภาวนาเป็นประจำ ย่อมเกิดเหตุมหัศจรรย์กับชีวิตได้ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ ใจเราก็จะถูกขัดเกลาจนใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญที่เกิดขึ้นกับตัวเราใจก็เป็นมงคล ตัวเราก็เป็นสิริมงคล วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติด้วยพลังของอกุศลจิต ก็จะถูกกำจัดไปด้วยพลังแห่งบุญ การสวดแม้จะใช้เวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่นาที แต่มีอานุภาพมากมาย ฉะนั้นชาวพุทธจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็นทุกวัน การสวดมนต์ต้องสวดออกจากใจจึงจะน่าฟัง เสียงต้องไพเราะพร้อมเพรียงกัน จึงจะเกิดประโยชน์และอานิสงส์อย่างแท้จริง ต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่ทำแต่ในพรรษาหรือวันสำคัญเท่านั้น ทำให้รู้สึกว่า ขาดทำวัดสวดมนต์ไม่ได้จนกลายเป็นกิจวัตร
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ